สวัสดีค่ะ ทุกๆคนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ก็เจอกันอีกแล้วเนาะใน jendinine on my way ค่ะนะคะ เรื่องเล่าในต่างแดนเนาะ ก็ วันนี้เนี่ยจะเล่าให้ฟังว่าคนที่รู้จักก็จะชอบพูดให้ฟังว่า เออเราอยู่ต่างประเทศอะ ของฟรีไม่มีหรอก <laughs> ของฟรีไม่มีหรอกเขาจะพูดให้ฟังแบบนี้ตลอดเลย อืม ทีนี้ จากประสบการณ์ของตัวเองอะเนาะ ก็ก็อยากจะเล่าให้ฟังอะนะคะ ว่าเออเราสิ่งที่เราเจอเราเจอ มันมันจริงไหมที่คำว่าของฟรีไม่มีหรอก อืม แต่เราอะพิสูจน์ได้ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับ สิ่งที่ตัวเองเจอเจอเนาะทุกคนไม่เหมือนกันค่ะนะคะอ่าอย่างเช่นอ่ะของตัวเองเลยนะคะ ตัวเองเนี่ย คือ คือเราเนี่ย ประเภทว่าเราเราไปอยู่ที่นู่นเราไม่รู้จักใคร เราไม่มีเพื่อนไปเรียนหนังสือก็ไม่มีคนไทยนะคะ ในช่วงแรกอพอเราเรียนได้สักระยะหนึ่งเนี่ยก็จะเริ่มมีคนไทยมาเรียน แต่ว่าก็ไม่ได้เรียนในในชั้นชั้นเรียนเดียวกันน่ะนะคะ แต่ว่าด้วยความที่เราเป็นคนไทยด้วยกันเนาะเจอกันเราก็ทักทายแล้วก็ทำความรู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยคือคือเข้าใจนะเข้าใจความรู้สึกของของของคนไทยด้วยกันที่ที่เราย้ายถิ่นมาอยู่ในช่วงระยะแรกนะคะ เข้าใจความรู้สึกของกันและกันเลย ก็มีน้องเนาะมีน้องอยู่คนหนึ่งเขาก็ เขาก็ถามว่า เออ พี่เจนพี่เจนมีเพื่อนไหมเราก็บอกเราไม่มีหรอก เราไม่มีเราก็อยู่กับแฟนเราสองคนอะไรอย่างเงี้ยอืม ถามว่าเหงาไหมมันก็มีบ้างอะเนาะแต่ว่าเราก็ต้องเราก็ต้องรู้จักการ การ ดูแลตัวเองอะค่ะหมายถึงว่าดูแลสภาพจิตใจตัวเองไม่ให้ไม่ให้ตัวเองเป็นโรคซึมเศร้าหรืออะไรก็ประมาณแบบนั้น ทีนี้น้องเขาก็ถามอะเนาะเราก็บอกเขาบอกว่าเออมันก็มีบ้างเออ น้องเขาเลยบอกว่าเออพี่เจเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเอาวิดีโอมาให้เออเขาเอาวิดีโอมาให้ เอ่อหมายถึงว่าวิดีโอที่เป็นหนังอะค่ะหนังพวกซีรีส์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยทีนี้ เราก็บอกเขาบอกว่าไม่เป็นไรเราเราเราโอเคกับตรงนี้เราเราเราคือก็ไม่อยากรบกวนเขาอะเนาะเขาก็บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเขาเอามาให้เพราะว่าเขาอะดูหมดแล้วเออดูดูทุกทุกทุกอย่างแล้วอะไรประมาณแบบนี้เราเราก็เออเนาะในเมื่อน้องเจตนาดีเราก็โอเคก็รับไว้อ่า แล้วก็วิดีโอที่น้องเอามาให้ดูเนี่ยมันจะเป็นพวกแห้งเจียเรื่องเรื่องอะไรเกี่ยวกับเรื่องแห้งเจียค่ะ แล้วก็มีอ่าเป็นวิดีโอของหนังของของหนังหนังอินเดียค่ะ อะไรประมาณนั้น อืม ก็ขอบคุณเขานะ จริง ๆ แล้วในความมีน้ำใจของเขาอะค่ะ ถามว่าตัวเองได้ดูไหมไม่ได้ดูหรอก <laughs> ตัวเองไม่ได้ดูหรอกค่ะ แต่ก็ให้เพื่อนคนไทยต่อไปอีก เออ ก็ก็บอกเขาอะเนาะพอดีว่า เออ ที่บ้านจริงๆที่บ้านหนังเยอะมาก <laughs> คือคุณเคนนะเป็นเรียกง่ายว่าเป็นเขาเรียก จะบอกว่าเจ้าพ่อดูหนังก็พูดได้ เพราะว่าแกชอบมาก คือแกชอบอะค่ะ แกชอบของแก แล้วก็เราก็ดูกันดูกันตลอดอะไรประมาณนี้ ก็เลยเอ่อเอาเอาหนังที่น้องเขาให้อะค่ะ เอาให้เอาให้คนให้ให้เพื่อนอีกคนหนึ่งเพราะว่าเนาะเราก็เข้าใจอะในเมื่อเขามีเจตนาดีกับเรา เราก็ส่งส่งผ่านเจตนาดีนั้นนะให้กับกับคนที่เขาเขาอยากอยากดูอะไรประมาณนั้นเออก็ให้น้องเข้าไปอ่าอันนี้เป็นเป็นการรับโดยที่ไม่ได้จ่ายเงินนะคะ ครั้งแรก แล้วก็ครั้งต่อมาก็เพื่อนเพื่อนอ่าเพื่อนคนไทยอีกแล้วค่ะ เพื่อนคนไทยเนาะน้องเขาย้ายไปอยู่ที่นั่นเนี่ย แล้วก็เขาก็ไปเรียนในเลเวลหนึ่งอะนะคะ น้องเขาน่ารักมากถ้าว่าไปแล้วเขาเก็บพริกอะค่ะ เก็บพริกจากที่บ้านมาให้นะคะ อ่า คือตัวเองเนี่ยเรียกง่ายว่า ถามว่าซื้อซื้อได้ไหมซื้อได้ แต่ว่า เออน้อง แต่ว่าน้องเขาเก็บมาให้เราเนี่ยคือเอามาเยอะมากพวกพริกขี้หนูอะค่ะ ใส่ถุงมาเยอะมากเลยอะเราก็นึกเฮ้ยเราจะทำยังไงอะอะไรประมาณแบบนี้ นึกไม่ออกอะเพราะว่าคือตัวเองไม่ได้ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นแม่บ้านอะเนาะเราไม่ใช่แม่บ้านเราก็ไม่รู้ อืม น้องเขาก็บอกว่าเออพี่เจนเอาไปเถอะอะไรอย่างนี้ เราก็คิดว่าตอนแรกคิดว่าเออเราจะไปไปไปแบ่งให้คนอื่นอะไรอย่างนี้เขาบอกว่าเอาไปเถอะพี่เจนแล้วก็ไปแช่ช่องฟิตเอาไว้ อืมเขาบอกกินได้นานเขาพูดคำนี้ อืม เราก็เลยโอโอเคอะเอารับมา รับมาแล้วก็ก็เอาพริกนั่นนะคะไปแช่ช่องฟิตอะนะ ประมาณเกือบหกปีอะ <laughs> พริกที่น้องให้มาเนี่ย เราทานได้ประมาณหกปีค่ะ <laughs> ในถุงใหญ่ ๆ ที่น้องเขาให้มา เพราะว่าแช่ในช่องฟิตอะค่ะ แล้วมันก็จะสดอยู่อย่างนั้นตลอดเนาะเออ อันนั้นก็เป็นการรับโดยที่ไม่ได้จ่ายเงินเหมือนกันเนาะนี่เป็นมิตรภาพดีๆ เราก็พูดถึงเพื่อนต่างชาติบ้างก็แล้วกัน เพื่อนต่างชาติอย่างเช่น เพื่อนชาวเวียดนาม เพื่อนชาวเวียดนามเนี่ยเป็นคนที่มีน้ำใจมากอ่าทำอาหารมาทานที่โรงเรียนเนี่ยไม่ได้ทำเฉพาะตัวเองทำเผื่อตัวเองเนี่ยตลอดเลย <laughs> ปกติเนี่ยตัวเองไปโรงเรียนเนี่ยก็คือตอนเช้าๆเนี่ยถ้าเราไม่ผัดข้าวไป หรือว่าถ้าคุณเคนเขาไม่ได้ทำอาหารให้หรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเอากล้วยไปอะค่ะ มีกล้วยแล้วก็มีขนมปังอะไรอย่างเงี้ยเออเราเราอิ่มแล้วแค่นั้นเราอิ่มแล้วแหละอะไรประมาณนี้ แต่ว่าเพื่อนชาวเวียดนามคนนี้เขาทำอาหารเผื่อทุกวันค่ะทำไปเผื่อทุกวันจริง ๆ เออเรียกง่ายว่าเขามีของเขาหนึ่งกล่องแล้วเขาก็บางทีเขาก็ทำเยอะนะทำแล้วก็แบ่งให้อะไรเงี้ยหรือว่าถ้ามันมีน้ำด้วยอะไรเงี้ยเขาก็จะแบ่งใส่อีกกล่องหนึ่งมาให้ตัวเองอะไรเงี้ยอันนี้เป็นเป็นเป็นมิตรไมตรีจากเพื่อนนะคะ โดยที่เขาไม่ได้มาเรียกร้องว่าเออเฮ้ยเธอฉันฉันทำให้เธอแล้วเธอก็มาจ่ายเงินให้ฉันนะอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่เลยอ่ะอ่าอ่ะแล้วเพื่อนคนจีนนะคะเราพูดถึงเพื่อนคนจีนอีกคนหนึ่ง เราไปเที่ยวกันเนาะเราไปเที่ยวเรียกง่ายว่าเราไปทัศนศึกษาค่ะ เพื่อนเพื่อนคนจีนคนนี้เขาเป็นเด็กเด็กเด็กมากถ้าว่าไปแล้วอ่า เราก็เราช่วงที่เราเดินกันนะนะคะเราก็ไปเข้าร้านกาแฟ คือเราก็สั่งกาแฟกันนะเนาะเราคือจริงๆแล้วตัวเองไม่ได้ต้องการให้เขาจ่ายเงินนะคะไม่ได้ต้องการเลยคือเราเราเราซื้อเราก็จ่ายของเราเองได้อยู่แล้ว เราก็สั่งสั่งกันนะคะคือเพื่อนคนจีนเนี่ยเขาจ่ายเงินหมดเลยเราก็บอกโอ๊ยไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเราเราเอาเงินของเราให้เราก็เอาเงินเราให้เขาเขาทำยังไงเขาก็ไม่รับค่ะ เขาไม่รับจริงๆเขาไม่เอาเขาบอกว่าเขาอยากเขาอยากให้เขาอยากเขาอยากซื้อให้ทานเขาพูดคำนี้ เราบอกว่าเอ้ยไม่เอาเออตัวเองก็ยังไม่ได้มีเงินรายได้เลยเนาะยังแบบคือก็ยังไม่ได้มีงานทำไม่ต้องไม่ต้องมาให้เราอะไรประมาณแบบนี้เออเราดูแลตัวเราเองได้เออไม่เป็นไรเลยเขาบอกไม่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 เขายินดีเขายินดีเออเขาไม่ได้เดือดร้อนเราก็เออเอาก็รับไว้คือเนี่ยค่ะเป็นมิตรภาพที่ดีๆเนาะถ้าว่าไปแล้วเออเรามีความรู้สึกว่าคือหลายๆคนพูดกรอกหูเราอะค่ะว่าเอออยู่ อยู่ต่างประเทศอะ อย่าคาดหวังของฟรีเขาจะพูดอย่างเงี้ยตลอด <laughs> แต่ว่าปรากฏว่าสำหรับตัวเองเนี่ยเราอยู่แล้วเราเจอเพื่อนอะเพื่อนให้ของเราประจำเออเพื่อนให้ของเราประจำบางครั้งขนาดเสื้อผ้าเนี่ยเพื่อนซื้อมาแล้วเพื่อนใส่ไม่ได้เพื่อนก็จะให้อะไรประมาณแบบนี้เราก็ยังมีความรู้สึกว่าเออไอสิ่งที่เขาพูดอะเราก็พิสูจน์ด้วยตัวเราเองเนาะว่า มันมันอยู่ที่ตัวเราด้วยอะค่ะมันอยู่ที่ตัวเราว่าเรากับเพื่อนเราอะเราคบกันแบบไหนเอ่ออะไรประมาณแบบนี้สำหรับตัวเองอะคบเพื่อนนะให้ความจริงใจกับเพื่อนนะถ้าเราให้เขาก่อนอะเราคิดว่าเขาต้องให้เราตอบเราคิดแค่นี้แหละเออแค่ความจริงใจเนี่ยแหละเออเราเรามันสัมผัสกันได้จริงๆนะคะความจริงใจเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องมาแบบมาเสแสร้งหรืออะไรอะค่ะคือการเสแสร้งเนี่ยมันมันอยู่ได้ไม่นานแต่ถ้าอะไรที่เราทำแบบทำด้วยด้วยนิสัยของเราอะค่ะด้วยนิสัยของเราในส่วนลึกเขาเรียกอะไรกมลสันดานนะคะถ้ามันมันออกมาจากตรงจุดนั้นน่ะมันก็จะอยู่อย่างนั้นนะตลอดจะกี่ครั้งจะจะห้าครั้งสิบครั้งหรือว่าจะยี่สิบครั้งหรือจะห้าสิบครั้งทุกครั้งมันก็จะเหมือนเดิมฉะนั้นนะตัวเองเนี่ยจะไม่เฟกกับเพื่อนค่ะ จะไม่เฟกกับเพื่อนก็คือเราเราคิดว่าเออเนาะเราเราให้ความจริงใจกับเขาอะค่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่เราก็เดินออกมาเสียก็แค่นั้นแหละเราคบแล้วเราไม่ไม่ไม่รู้สึกสบายใจอย่างเงี้ยเราเดินออกมาเลยเรา เราเป็นคนอย่างนั้นค่ะเราเดินออกมาเลยเราไม่เราจะไม่แบบว่าไม่แกล้งหรือเสแสร้งที่จะมาเป็นเพื่อนกันหรือว่าอะไรยังไงเงี้ยคือถามว่ารู้จักกันแบบผิวเผินนะโอเคแต่ว่าบางอย่างเราไม่ชอบอะเนาะ <laughs> คือบางอย่างมันไม่ใช่สันดานของเราต้องพูดคำนี้ <laughs> เราไม่ชอบอะค่ะ เราก็ไม่ไม่อยากฝืนตัวเอง เออ อ่าอ่ะพูดง่ายๆกันแล้วกันนะคะ บางคนชอบถาม แฟนให้เงินเท่าไหร่ แฟนซื้ออะไรให้บ้าง อะไรประมาณอย่างเงี้ย เราเดินออกเลย เราไม่ได้ให้มูลค่าเกี่ยวกับ อะไรที่มันเป็น ลักษณะแบบนั้น เรามีความสุขกับกับกับสิ่งที่เราเป็นนะคะ เออเขาเรียกง่ายว่าคนเราเนี่ยบางครั้งอะมีเงินเยอะนะคะ แต่ว่ามันไม่ได้หมายถึงว่าเรามีความสุข แต่ว่าความสุขนั้นนะมันหาได้จากสิ่งที่เรามีอะค่ะ อันนั้นจริงๆ <laughs> นะคะ นะคะ อันนี้เลยค่ะเป็นอะไรที่แบบเออเนาะเราก็ เราต้องรู้ตัวเราเองอะถ้าเรารู้ตัวเราเองแล้วเราก็เราก็จะอยู่อย่างมีความสุขเหมือนกันนะคะ ก็อันนี้ค่ะที่อยากเล่าให้ฟังนะคะ เราก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า เออเนาะเราอยู่เมืองนอกเนี่ยมันมีจริงนะคะ <laughs> เพื่อนที่เออให้ใจ ใจแลกใจเนี่ยมีจริงๆค่ะไม่ว่าเราจะอยู่ตรงจุดไหน ถ้าเราเราคิดว่าเออเรามีความจริงใจให้กับเพื่อน รับรองว่าเพื่อนให้ความจริงใจกับเรากลับแน่นอนนะคะ เนาะก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับทุกคนที่ติดตามเนาะ <laughs> ยังไงยังไงก็อย่าลืมกันนะคะ ใน jendinine on my way นะคะ แล้วยังไงเราพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ